สวัสดีค่ะเด็กๆ เราเดินทางมาถึงวันสุดท้ายกันแล้ว ในหน่วยที่2เมื่อฉันเติบโต วันนี้เรื่องสุดท้ายคือ ฉันทำเองได้ เดี๋ยวก่อนอื่นเด็กๆไปดูนิทานกันก่อนนะคะ ว่าในนิทานเขาทำอะไรกันบ้าง
วันนี้ผักบุ้งตื่นแต่เช้าแล้วรีบเดินไปปลุกกุ้งเต้นที่กำลังนอนหลับอยู่ กุ้งเต้นกุ้งเต้นตื่นได้แล้ว ฮ่ายไม่อยากตื่นเลย กุ้งเต้นพูด แต่ก็ยอมลุกขึ้นโดยดี พอเห็นกุ้งเต้นนั่งนิ่งๆไม่ยอมทำอะไร ผักบุ้งเลยถามว่าทำไมไม่ไปอาบน้ำเหรอกุ้งเต้น ก็กุ้งเต้นจะรอให้คุณแม่มาอาบน้ำแต่งตัวให้นะสิ กุ้งเต้นตอบ แต่กุ้งเต้นควรเก็บที่นอนให้เรียบร้อยก่อนนะ ผักบุ้งบอก ไม่เอาหรอก กุ้งเต้นทำไม่เป็นนี่นา กุ้งเต้นโวยวาย ฮ่าฮ่าฮ่าไม่เห็นยากเลยเดี๋ยวพี่ทำให้ดูนะ ผักบุ้งเก็บที่นอนของตัวเอง นี่ไง เริ่มจากเก็บหมอน พับผ้าห่มให้เรียบร้อย แล้วก็ปัดที่นอนแบบนี้ โอ้โห เย้ เก็บที่นอนเสร็จแล้ว เราเตรียมตัวไปอาบน้ำกันเถอะ ผักบุ้งบอกน้องว่า กุ้งเต้นถอดชุดนอน แล้วเอาไปใส่ในตะกร้านะ อย่าวางทิ้งเกะกะ จากนั้นผักบุ้งก็เปิดตู้เสื้อผ้า หยิบชุดนักเรียนของตัวเองมาเตรียมไว้ กุ้งเต้นเห็นพี่ผักบุ้งเตรียมชุดนักเรียนเอง ก็เดินไปเปิดตู้หยิบชุดของตัวเองออกมาบ้าง ก่อนเข้าห้องน้ำผักบุ้งกับกุ้งเต้น เดินไปหยิบผ้าเช็ดตัวมา แล้วผักบุ้งก็สอนให้กุ้งเต้น บีบยาสีฟันลงบนแปรงของตัวเอง กุ้งเต้นค่อยๆบีบให้ลงบนแปรงพอดีนะ อ๋อ เข้าใจแล้วครับ แปรงฟันเสร็จ ผักบุ้งก็พากุ้งเต้นไปอาบน้ำ สอนให้กุ้งเต้นถูสบู่ทั่วตัวก่อนจะล้างฟองออก โห อาบน้ำเองสนุกดีนะพี่ผักบุ้ง กุ้งเต้นพูดอย่างร่าเริง จากนั้นผักบุ้งก็สอนกุ้งเต้นล้างหน้า และก็สอนให้กุ้งเต้นแปรงฟัน พออาบน้ำเสร็จ ผักบุ้งกับกุ้งเต้นก็ออกมาเช็ดตัว หวีผมและก็ทาแป้ง แล้วผักบุ้งก็สอนกุ้งเต้นแต่งตัว โดยทำให้น้องดูเป็นตัวอย่าง กุ้งเต้นใส่เสื้อแล้วติดกระดุมทีละเม็ดแบบนี้นะ ทีนี้ก็ใส่กางเกงในแล้วค่อยใส่กางเกงนักเรียน กุ้งเต้นทำตามพี่ผักบุ้งทุกอย่างและรู้สึกว่าไม่ยากเลย การทำทุกอย่างได้เองยังน่าภูมิใจอีกด้วย พอทั้งสองคนแต่งตัวเสร็จก็หิวจนท้องร้องจอก กุ้งเต้นเราไปกินข้าวกันเถอะ ผักบุ้งชวนน้อง เมื่อมาถึงโต๊ะอาหาร ผักบุ้งก็ตักข้าวใส่จานตัวเอง แล้วบอกกุ้งเต้นว่า เอาล่ะกุ้งเต้น ลองตักข้าวดูเองนะ คุณแม่เห็นผักบุ้งกับกุ้งเต้นตักข้าวกินกันเองได้ โดยไม่ต้องดูแล ก็ดีใจมาก เมื่อกินอิ่มแล้ว ผักบุ้งก็บอกน้องว่า เดี๋ยวเรามาช่วยกันเก็บโต๊ะเก็บจาน แล้วเอาเศษอาหารไปเททิ้งนะ กุ้งเต้นรีบทำตามที่พี่ผักบุ้งบอกอย่างแข็งขัน พอใกล้เวลาจะไปโรงเรียน กุ้งเต้นเพิ่งนึกได้ว่ายังไม่ได้จัดกระเป๋า พี่ผักบุ้งช่วยกุ้งเต้นจัดกระเป๋าหน่อยสิ ผักบุ้งตอบว่าได้จ้า แล้วก็คอยแนะนำให้น้องจัดกระเป๋าเอง ผักบุ้งกับกุ้งเต้นจัดกระเป๋าเสร็จแล้ว ก็พากันเดินมาที่หน้าบ้าน แล้วผักบุ้งก็ใส่ถุงเท้ารองเท้าให้กุ้งเต้นดูเป็นตัวอย่าง กุ้งเต้น ดูพี่ผักบุ้งแป๊บเดียวก็ทำเองได้ ไม่เห็นยากเลยสักนิด รถโรงเรียนมาแล้วจ้า คุณแม่ร้องบอกมาจากหน้าบ้าน ไปเร็วกุ้งเต้น ผักบุ้งพูด แล้วถือกระเป๋านักเรียนเดินนำหน้า วันนี้กุ้งเต้นจะถือกระเป๋าเอง กุ้งเต้นพูด พลางถือกระเป๋าเดินตามไป ทั้งสองคนยกมือไหว้คุณแม่ก่อนจะขึ้นรถไปโรงเรียน สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ เมื่อกลับจากโรงเรียนในตอนเย็น กุ้งเต้นรีบวางกระเป๋าเตรียมออกไปเล่นนอกบ้าน แต่ผักบุ้งเรียกเอาไว้ก่อน กุ้งเต้น เปลี่ยนรองเท้า แล้วเอาไปเก็บบนชั้นก่อนสิ อย่าลืมเอากระเป๋านักเรียนไปเก็บด้วยนะ กุ้งเต้นเลยเดินกลับมาทำตามที่พี่ผักบุ้งบอก จากนั้นผักบุ้งก็ชวนกุ้งเต้นขึ้นไปเปลี่ยนเสื้อผ้า เอาชุดนักเรียนที่ถอดแล้วใส่ในตะกร้าเลยนะกุ้งเต้น ผักบุ้งพูด เหมือนเมื่อเช้าใช่ไหมพี่ผักบุ้ง กุ้งเต้นตอบ เมื่อเปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จ สองพี่น้องก็เดินไปขออนุญาตคุณแม่ ก่อนจะออกไปเล่นที่สนามเด็กเล่นของหมู่บ้าน ผักบุ้งกับกุ้งเต้นเล่นอยู่ที่สนามเด็กเล่นพักใหญ่ พอเห็นว่าใกล้เวลาอาหารเย็นและเริ่มจะมืดแล้ว ผักบุ้งก็บอกน้องว่า กุ้งเต้นเรากลับบ้านกันเถอะ กุ้งเต้นจึงลาเพื่อนๆแล้วเดินกลับบ้านกับพี่ผักบุ้ง คุณแม่ยังทำกับข้าวไม่เสร็จ ผักบุ้งกับกุ้งเต้นเลยนั่งเล่นของเล่นด้วยกันก่อน ผักบุ้งกุ้งเต้นมากินข้าวได้แล้วจ้า พอได้ยินเสียงคุณแม่เรียก ผักบุ้งก็บอกกุ้งเต้นว่าเรามาช่วยกันเก็บของเล่นก่อนดีกว่า กุ้งเต้นเลยช่วยพี่ผักบุ้งเก็บของเล่นลงกล่อง เมื่อเก็บของเล่นเสร็จเรียบร้อย ผักบุ้งก็บอกกุ้งเต้นว่า เวลาจะกินอาหารนะ เราต้องล้างมือก่อนทุกครั้งนะกุ้งเต้น แล้วผักบุ้งก็พาน้องไปที่อ่างล้างจาน สอนให้น้องล้างมืออย่างถูกวิธี ฟอกสบู่ ถูระหว่างนิ้วหลายๆ ครั้ง แล้วล้างฟองสบู่ออก กุ้งเต้นพยักหน้าและทำตามที่พี่ผักบุ้งสอนอย่างตั้งใจ พอเช็ดมือแห้งแล้ว ทั้งคู่ก็เดินไปหาคุณแม่ที่โต๊ะอาหาร วันนี้กุ้งเต้นภูมิใจจังที่ทำอะไรได้ตั้งหลายอย่าง โดยไม่ต้องให้คุณแม่ช่วย แถมคุณแม่ยังพูดชมว่า เก่งมากจ้ะกุ้งเต้น แม่มีความสุขมากที่เห็นลูกทำอะไรด้วยตนเองได้ แล้วคุณแม่ยังหันไปชมพี่ผักบุ้งด้วย ผักบุ้งก็เป็นพี่ที่ดี สอนน้องเก่งมากเลยลูก คราวนี้ผักบุ้งกับกุ้งเต้นเลยดีใจจนหน้าบานเลย <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า
พี่ผักบุ้งสอนน้องกุ้งเต้นให้ทำอะไรด้วยตัวเองหลายๆอย่างเลยค่ะเด็กๆ แล้วเด็กๆล่ะคะ ทำอะไรเองได้บ้าง เด็กๆลองทำ mind map นะคะ แล้วเขียนใน Bubble Map นี้ว่าเด็กสามารถทำอะไรได้ด้วยตัวเองบ้าง เช่น กินข้าวได้ด้วยตนเอง อาบน้ำ แปรงฟัน เด็กๆลองเขียนลงมาใน Bubble Map นะคะ แล้วอย่าลืมเขียนชื่อด้านล่างด้วย ตกแต่ง Bubble Map ให้สวยงามนะคะ